ครับก็สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับพบกับสุขสรรณ์499หาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินครับ นี่ครับ ได้3ไข่ครับ ไข่เล็กครับ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ ไข่เล็กเนี่ย ครับ ถือว่าเป็นการเบิกเลิกความหมานได้ สุดยอดมากๆเลยครับ ละโงกเหลืองนะครับ ไปครับไปต่อครับ อีกดอกครับอีกดอก จะมองไม่เห็นนะครับ โอ้ย นี่ดอกเดียวซะด้วย ไม่มีคู่เหรอ นี่ครับ ถึงจะไม่มีคู่แต่ก็สวยงามมากๆดอกเดียวก็เก็บไปเรื่อยครับ ไปครับ เจอแล้วครับ สองดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ สวยๆเลยครับ โอ้ยสวยงามมากๆครับ ดอกแรกของเราครับ ดอกที่สองครับ โอ้จิ้มผิดไปนิดเดียว ละโงกขาว สวยงามมากๆครับ ไปครับไปต่อครับ ครับเราก็มาเจอเห็ด ไข่ด้านนะครับเนี่ย โอ้ใหญ่เลยครับ ครับ โอ้ใหญ่สวยเลยครับ เห็ดไข่ด้านเห็ดไข่ด้าน เห็ดไข่ด้านเห็ดไข่ด้าน สวยงามมากๆครับ นี่ครับไปต่อครับ เจอเห็ดมันปูครับ ของแท้ครับ เห็ดมันปูนะครับเนี่ย สวยนะเลยครับ ครับ เห็ดมันปูครับเห็ดมันปู สวยๆเลยครับ เห็ดมันปูนะครับ นี่ดอกนะครับ สองดอกสามดอกเลยครับเห็ดมันปูครับเห็ดมันปู กำลังขึ้นต้นสวยๆเลยครับ ครับไปต่อครับ <coughs> ก็มาดูความสวยงามในป่ากันครับ บนภูเขาครับเป็นน้ำตกเล็กๆครับ บรรยากาศสวยงามมากๆครับโขดหิน ครับ นะครับไหลลงมาจากข้างบนนะครับ สวยงามมากๆครับ มาดูข้างล่างกันนะครับ สวยงามครับความสวยงาม ของธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็จะให้ชมไปเรื่อยนะครับวันนี้ ครับ เห็ดดินครับเห็ดดิน โอ้ สวยงามมากๆครับ เจอแต่ละดอกไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูครับ โขดหินนะครับ ครับไปต่อครับ ผมมาถึงดงเห็ดกอ เขาได้เห็ดกอดอกหนึ่งครับกำลังเกิดนะครับ ฝนชุกฝนชุมนะครับช่วงนี้ ก็ถือว่า เป็นเลิกงามยามดีนะครับ ดอกนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาหลายวันนะครับเนี่ย เละหมดแล้วนะครับ ถ้ามีแดดออกก็คงจะพอดีนะครับ กับเห็ด กอนะครับ ไปครับ บรรยากาศครับ ได้เห็ดปวกสองดอกครับ นี่ครับอุ้ยหล่น ไม่ได้ถ่ายตอน เงี้ยนะครับเพราะว่า ฝนมันโปรยปลายนะครับ ตอนนี้กำลังก้มบังโทรศัพท์อยู่ครับ ไปครับ ดูครับ เห็ดดอกนี้ครับ จะเอาได้ไหมเนี่ย ดูยังไงเอ่ย อู้เละหมดเลยครับ นี่ครับ เห็ด ก่อซะด้วยครับ โอ้ย มาอยู่ลึกจังเลย ครับ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วครับ กับการเก็บเห็ดนะครับ นะครับ ให้เห็ดละโงกแค่ไม่กี่ดอกนั่นก็เห็ดดินครับ กับความสวยงามนะครับหน้าผานะครับ ทางเดินลงไปจะไปทางนั้นแล้วครับจะมีทางคดๆเขียวๆอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> ในการเดินลงไปนะครับ สุดยอด บรรยากาศ ครึมๆ ของ เมฆฝนนะครับสำหรับเห็ดนี้ก็คงจะต้องรอแดดออกนะครับถึงจะ มีเยอะนะครับเห็ด ก่อก็กำลังใจขึ้นนะครับก็ได้มาอยู่ประมาณดอกหนึ่งครับแดงๆนี่ครับ ดอกหนึ่งสองดอก ถ้าแดดออกก็น่าจะออกนะครับแต่ตอนนี้ บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ เดี๋ยวครับ ครึ้มมากๆ <laughs> การหาเห็ดวันนี้นะครับ ลมนี่สุดยอดเลยครับลม แรงมากๆครับดูครับ ดูครับ โอ้ข้างบนที่ขึ้นไปเก็บ อันนี้ก็จะกลับแล้วครับ ไปแล้ว คงต้อง อำลา กับการกินเห็ดวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกริ่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆครับ ไปครับ ครับ ของแถมกับธรรมชาติครับ เป็นลำธารที่ไหลลงภูเขานะครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่แรงมากนะฝนไม่ตกแรงนะครับเนี่ย แต่ก็ยังมีไหล จะมีไหลตกลงข้างล่างนู่นครับ ของแถมนะครับของแถม น้ำไม่แรงครับ น้ำแรงก็จะ ไหลเยอะกว่านี้นะครับ ครับ อีกที่หนึ่งก็ไหลไปฝั่งนี้นะครับ ปกติจะเต็มทั้งผืนนี้นะครับ น้ำนะครับ ไหลขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ก่อนจะกลับบ้านก็จะได้ล้างหน้าล้างตากันตรงนี้นะครับ นะครับ นี่เป็นทางเดินลงไปนะครับ เป็นความสูงอีกระดับหนึ่งนะครับ ที่จะเดินลงไปนะครับ น้ำก็จะไหลเป็นทางอยู่ตลอดแบบนี้นะครับ ถ้าฝนตกเยอะก็จะ ลำธารก็จะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ฝนไม่แรงแต่ครึ้มตลอดนะครับ ถ้าฝนแรงกว่านี้นี่ เต็มครับไหลแรงกว่านี้ตกแรงกว่านี้ด้วย ครับเป็นน้ำตกเล็กๆครับ อยู่ในหุบเขานะครับ ครับก็จะหมดประมาณนี้นะครับ เดินลงไปกันเป็นทอดทอดนะครับ นะครับตรงนี้เดินยากครับ ไม่มีที่จับครับที่จับพังที่เหยียบอย่างเงี้ยพังไปหมดแล้วครับ ครับมันจะเป็นที่เหยียบไป เราจะเดินง่ายหน่อยแต่นี้มันพังออกไปหมดแล้วครับ เดินยากนะครับไปครับ